มีแต่น้ำตัวละ สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
คัดม่วงพี่น้อง
ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ
ไก่
สบายดีสบายดีทุกคนทุกคนสมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไก่มากินข้าวเพื่อนเท่าจ่อยพี่น้อง
ผมพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับซ่องบ่าวนันเนาะ
ครั้งแรกพี่น้อง
มากินข้าวเพื่อนเท่าจ่อยไหมพี่น้องนะ
ครั้งแรก
เป็นเห็ดหมกม่วงพี่น้องเอ้ย
มะม่วงแผ่นพี่น้อง อ๋อ
มีเรื่องแล้วเป็น เห็นอยู่น้องเนาะ
เออทำมันเลย ฮะ
ไปเก็บมาอีกเลย
ไป
เก็บมาอีกเลย
ฮะ
เก็บมาหลายๆ
เดี๋ยวก็จะ
เอาอีกวะ
เดี๋ยวเสียจะช้าสิครับ
กวนหมกม่วงพี่น้อง
เฮาก็เห็น2 ปีเลยพี่น้อง
มีอยู่ที่เนาะ
ตอนมันทุกข์ไม่มีพยาผมม่วงนี่
ฮะ
เออนะแม่นละ
อู้
นั่นแหละไม่พยาก
ตะกี้อะจมจากเข้าพอ
เออ มันทุกข์แต่เพิ่มเพิ่มคือกายมันค่ะ
มันหลายหลายเลยอะ
ลายเกิน
เอาว่าสิกอให้นี่
โคตร
นะ
สิกอให้
นะ
มือไข่พี่น้องเอ้ยแมงไหม้ตอดเนาะยังบ่เซาอยู่
มันขึ้นอยู่บ่
บ่ คืนคืน
แต่มือแต่ขึ้นมือตับอิดพี่น้อง
คืนก่อนนะ
เออ
เอาลงไปได้
บีบบีบแล้ว
บีบเลยป่ะ โอ้ ล้างมือสะอาด
เออบีบด้วย
พี่น้อง
เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอใส่มือเนาะ
เป็นทางขาคนแก่พี่น้อง
กินเองพี่น้องเอ้ยใส่มือเออ
เฮ็ดกินเองใส่มือ แม่นบ่เนาะ
มือเขาก็สะอาดอยู่พี่น้อง
มือเขาสะอาดอยู่นะวะ
แม่น พลังข้างก็ใส่ถุงยางพี่น้อง เขาเช็ดเพื่อคนพี่น้องเช็ดเพื่อหมู่
เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อต้มหมกม่วงเนาะ
ต้มใส่น้ำตาลอ่ะ มันยังหวาน
บ่เฮ้ยบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่น้ำตาลมันก็ว่าแต่แล้ว
บ่หวานมันได
บวนได้
เออ
ครับใส่น้ำตาลต้มตอนต้มนะใส่น้ำตาล
เออ
กวน
2 ปีได้เอฟเลยใส่น้ำตาลมื้อปีกายพี่น้องใส่เป็นโล2
เดี๋ยว
โลพี่น้อง หวานก็หวานโอ้ย
ใส่ยังนะ
มีแต่หัวดิ
หวานคักหวานแน่ฮะ
ใส่ยัง
ใส่หมูแผ่นนั้นเป็นโล2 โล
อ๋อก็เรียกว่าใส่แป้งนัวสิเหรอ
ย้ายสถานที่ก่อน
บ่แล้ว
ฮะ
พี่สิไปตั้งพุ่นมา
เออ
มันบ่แจ้งเลย
เปลี่ยนมุมว่ะพี่น้อง
เปลี่ยนมุมพี่น้องเอ้ย
<laughs> หน้าข้างมันสะท้อนแสงพี่น้อง
เปลี่ยนมุมเนาะพี่น้อง ว่ากินี่ สะท้อนแสงเนาะ
แซงมันเพิ่มขึ้นครับ
มาคั่นหมากม่วงก่อนพี่น้อง
แดดทนบ่
จัก
บ่ไปหาแต่มันสิแห้งอยู่นี่ มะม่วงแผ่น
ยัง
มะม่วงแผ่นเนี่ย
เป็นยัง
ไปหาตากมันสิแห้งอยู่บ่ เฮ็ดบางๆเอาได้ เฮ็ดบางเอา
อืม
เอาน้ำน้ำแซ่บ
มันน่ารักอะมันนั่นแห้ง
ก็อย่าบางแห้ง
ต้องเฮ็ดบาง
เอาพอดีเนาะ
เออพอดี
ๆเอาพอดีงามเอาแบบ
แซ่บ
ให้มันมีนุ่มๆข้างในนั่นนะ
นะ เออ
ตรงกลางเนาะ มันจัง
แต่บ่ฮู้ว่าสิมีคนกล้ากินน้ำอยู่บ่พี่น้อง เฮ็ด
<laughs>
หมุดเจอพี่น้อง
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องต้มสุกเขาก็
โคตรแซ่บนะ
<coughs> มันก็ฆ่าเชื้ออยู่แล้วเนาะต้มสุกเรียบร้อยแล้ว
เสียงเขียนมาใส่
เด้ในกระถางนะ ในกระปุกได้
บอก
ในเตอร์ตา
อยากได้พันปลายชั่วโมง
อืม
ของเราเฮ็ดก่อนเพิ่นหาก็ได้700
คนเจ้าก็ผ่านเนี่ย
ผ่านแต่คนเนาะ
อืม
ป้าต้องเพิ่นยอดพันเนาะ
โอ้ยคันเจ้ามีคนจ่อยก่อนนั้น
โอ้บ่ได้หานี่เจ้า
อืม
ยอมรับอีหลี
คันจ่อยจังมือก็สี่มือบ่สี่มือ4,000บ่
ว่าเราตั้งมาบ่ได้อาทิตย์ซ้ำนะ
อืม
4-5มื้อนี่แหละ
สี่มือ4,000
4,000
ขอคารวะครับท่านอาจารย์
มีคนนวดให้พี่น้อง
ตะกี้จะอยู่กรุงเทพได้แต่เราเฮ็ดคลิปเนาะกับลุงบอย
อืม
เออ เราก็ติดตามอยู่กรุงเทพต
โอ้
อนนี้
สิได้มา นวดให้อาจารย์จ่อยเสมอเสมอไปหน่อย
อืม
ยอมรับอีหลีคนติดตามมื้อละ300-400เราก็ค่าเอาคลิปเพิ่นลง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนางสิ พุ่งขึ้นสู่แสนสับ ใน
อืม
ไม่ช้า
ถ้าทูบเนาะให้มันผ่านพี่น้อง
อืม
ผ่านเอาไว้
ยูทูบเบอร์เลยจะได้โล่มาครอบครองเลยติ
พันวิว
อืมในโลกครอบครองแน่นอน
เอามาติดใส่ห้องเลย
รับรองว่า อาจารย์จ่อยได้โล่แน่นอน
ขอให้มัน สองสับสามสับพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ยังสองซับสามซับ
ลินไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าติดอันดับที่2ของบ้านนาโมงเลยเนาะ
เฮ็ดหมู่เรียนกันเลยลินพี่น้องเอ้ย
อันดับหนึ่งก็คือลุงบอยเนาะยูทูบเบอร์
อืม อืม
ยูทูบเบอร์หรือยูทูบเบอร์แหละ
เบอร์
ซุปเปอร์
ยูทูบเบอร์บ่
เบอร์
ยูทูบเบอร์บ่
ห้องได้ก็ได้อะ
สิว่า ยังไงก็ได้เนาะ
อืม
คั้นหมากม่วงพี่น้องคลิปนี้
มัก
บ่มีหยังหลายเนาะ
มักม่วงกระซอพี่น้องไม่ได้มักม่วงปุ้มพี่น้อง ม่วงกระซอ บ้านเฮาฮ้องมักกระซอพี่น้อง มะม่วงปุ้มก็มีอยู่แต่ว่ามันต้องใส่ยำได้มันสุกเหิม ต้องยำคือยำหุงพี่น้อง แต่คั้นมัน ก็นั่นเปื่อยเลยพี่น้อง ก็บ่ม่วงซอได้ โอ้ยประมาณกับคาย
อันใดซำนี้สิได้จักเปี้ยง
ซองมาซะ
เออ เขี่ยวจักชั่วโมงได้บัดนี้เนาะ
ไว้เขี่ยวจนเอามัน เอาน้ำไปใส่มันบกอยู่แล้ว
เออบ่เฮิงเนาะ
เอาต้นแขนมา
มันแข็งหมดแล้ว
สิบ่เฮิงดอกเนาะ
เฮิงได้ 4ชั่วโมง 5ชั่วโมงนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่งเติบแล้ว
ว้า
จนเมื่อยแขนนะพี่น้อง
สิคัก
โอ้ยถ้าเราเล่นมวน ข่อยยอมว่ะ
แล้วแม่บัดอันนั้นเห็ดบัวกันอย่างนั้นเห็ดคลิปไหม
อืม ผัวเรามีแนวตัดต่อเนาะ ของเราน่ะมีอยู่แต่ของเราความจำบ่มี เฮ็ดคลิปก็ยังได้แต่สองคลิปแล้วลบทิ้ง โหลดมาก็ ลงแล้วลบทิ้ง ยังได้ถ่ายใหม่
นอนขักนอนไหนกลางคืนเออนอนม่วน ถ้ามีแอร์ติดหันคักเขาสิคัก ติดกับเพดาน
นั่นว่าอยากติดทำไมมันแต่มัน
บ่ไหว
บ่ไว้ขาไฟไปแล้ว
นี่แหละ น่าใช้200,000เอ้ย เปิดนี่ โอ้ย เท่าไหร่นะ มันมี มันถึงกินหมวกไปเนาะ
ก็สิเห็นอยู่ติพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวลงคลิปก่อน
อ้าวหน่วยลงอะไร
อ่า พอลงคลิปก่อน
ตัดต่อเนาะ
เผื่อตัดต่อไหมตัดต่อก่อน
ตัดต่อไว้เนาะ
ตัดต่อไว้
แป๊บเดียวเจ้า
มา200,000 300,000ยังไงตอมเด้ มันตอมพี่น้องเอ้ย มันจะกินมะม่วงเด้ เลยตอม
โอ้หอนครับเนาะ
เนาะ จะกินมาว่าให้พี่น้องม่วงพี่น้อง ยำปั๊วปั๊ว ว่าหยอกพี่น้อง
จักได้ยินบ่ได้ยินเนาะพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเสียงบ่ชัดก็ได้เนาะ ได้ไหมบ่
แต่ถ้าไม่ถ้า อยากได้ยินครับนะอัปปันลมมาบอกนำ
บ่ได้นะพัดลมเฮาเนี่ย
เสียงดังครับ
เสียบไมค์ใส่บ่ได้
มันข้อแหบพี่น้องมันว่า บ่ค่อยชัดปานใด มันคือแม่สะก็มีแต่เมื่อคืน
ยังซ่า
จับวนจับหาของคุณโว้ย ฉันจะพายเบิดก่อน ตัวมันบ่สุกบ่เอาสั่งทางตัว มันบวมแล้วหนุ่มต้องเอา ตัวมันบวมแห้งๆเอา
อืม
มันติดต่อเด้อ
บอกว่าตัวนี้ บอกตัวนี้เนาะ กิน
หวานอยู่นั่น
เอามา
กินพร้อมพี่น้องเลย ว่าเด้อเอาบ่
บ่ เอามากินนั่น
จากแบบฮะ
กินให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องจังหมาจะได้เนาะ
แค่นั้นและบัดเป็นซุปแล้วสิกินน้ำบัดเป็นแผ่นเลย
เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
พอแล้วพี่น้อง อาจจะไปเบียร์ข้างใหม่นะ มาได้ขู่ให้พี่น้องเบิ่งนะ มีเวียกพี่น้องอาจจะไปถ่ายคลิปกัน พี่น้อง ทางสายสัญญาพี่น้อง พลังข้างสายสัญญาง พลังเบียร์เขาต้องใส่มือพี่น้อง
10 นาที ลาคลิปก่อน
มาแล้ว
10 นาที
เจ้าหน้าที่สลา เชื่อปะ
สำหรับคลิปนี้เขาสิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ตามพี่น้อง
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว นันในเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ
ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณลงนะ
ขอขอบใจหลายเนาะที่เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะ
ขอบคุณ FC
และ FC เก่าหรือว่า FC ใหม่ฮะก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว นันมาตลอดเนาะพี่น้อง
แม่น
ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเด้อ รวยร่ำรวยเนาะอย่าเจ็บอย่าจน
โดย
สบายดี